คันสิเว้าถึงมัน มันดีมันก็ดี อั่น ค่ะ คือตอนนั้นเฮ็ดนามันก็ เว้าเฮ็ดเรื่องเฮ็ดนามันก็ต้นทุนสูงคือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือเฮ็ดเกษตรสวนผสมผสานนี่คือเรา ส่ำเรามีตลาดอยู่ในบ้านเรา
ครับ อืม
<chuckles> เราปลูกทุกอย่างเราก็ได้กินเบิดทุกอย่าง เราก็ลดรายใช้รายจ่ายเราลงได้
ครับ โอ้ บ่น้อยเดะเนาะครับเนาะแม่เนาะ
เนาะค่ะแม่นค่ะ
ถ้าคิดต่อปีนี่
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็คือเราใช้ความ อั่น ขยันแหน่น่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ อืม
มันก็ มันก็ดี เว้าถึงมันก็ดีไคกว่าที่เราเฮ็ดนา เพราะว่ามันรายได้มันเราเข้าเราตลอด
โอ้ปัจจุบันนี่เข้าตลอด
เนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดนาคือเข้า
แม่นค่ะ เข้าปีละเทื่อสองหรือสองเทื่อคันนาปรังเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ปีละเทื่อ ครับ อืม
ต้นทุนก็หลาย ยาฆ่าหญ้าแหน่
เออ
ไอ้ค่ารถค่าเกี่ยวค่าหยังแหน่ แต่ว่านี่เราก็คือหญ้าเราก็ตัดเอาเองคือว่านั่นล่ะก็คือใช้อันนี้
ครับ
มัน มันดีกว่า มันดีกว่าเฮ็ดนาว่าซั้นเถาะ
ดีจนบ่มีคำสิอธิบายเลย <laughs>
<chuckles> ค่ะดี ดีกว่ามีคำที่สิอธิบายดัง
ครับ อืมต้องลองเฮ็ดเอง
ค่ะ
ต้องประสบเองเนาะครับแม่เนาะว่าการลงมือทำนี่มันมีความสุขส่ำใด
แม่น ค่ะ
แล้วมันได้ผลผลิตส่ำใด
แม่น ค่ะ ก็ แล้วก็บ่ต้องว่าสิไปเฮ็ดหลายเฮ็ดหลวงเฮ็ดหลาย
อืม
คือเราลองเบิ่งจักงานจักไร่จักหยังก่อนนะค่ะ
ครับ ของอีแม่นี่ก็เริ่มจากน้อยๆก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ ก็คือเริ่มแค่นี้จากนี้ไปนี่
อื ม ครับบ่หลายเด้อครับพี่น้อง
ประมาณสามไร่หรือสี่ไร่
พอมันได้ผลเราก็ขยับขยายออกไป
นะคะ แม่นค่ะ แม่น
ครับ ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับ อ่า เพิ่นเฮ็ดดีแฮงนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับพี่น้อง อ่า ทุกอย่างอยู่นี่เป็นอินทรีย์เด้อครับพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นนะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ แม่ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า แนะนำตัวให้พี่น้องเรารู้จักหนะครับ
ค่ะ หนูแดง ลาลบุตรค่ะอยู่
ครับ
ไอ้ หมู่หก บ้านดงอึ่ง ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลจ้ะ
ครับ แม่ครับเฮ็ดสวนผสมผสานนี่มาโดนปานใดครับ
ก็ปีนี้เป็นมาห้าปี
ห้าปี
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นพื้นที่จั่งใดครับนี่ พื้นดินจั่งใด
เป็นเป็นแปลงนาค่ะ
เป็นนาเรานี่บ่ครับ
ค่ะ แม่น
ที่เราเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกันนี่
แม่นค่ะ
อืม คือจั่งใดคือได้มาเฮ็ดผสมผสมผสานครับ
ไอ้ มาเบิ่งราคาข้าวเนาะ มันก็อั่น
ครับ
เราเฮ็ดมันก็บ่คุ้มเนาะ บ่จักค่าอิหยังแหน่ มันก็บัดห่านี่รายได้มันก็
อืม
แต่ว่าดินอยู่นี่มันโชคดีแหน่ที่เฮ็ดสองเทื่อ แต่ว่ามันก็บ่คุ้ม ก็เลยลองมาเฮ็ดว่าให้มันได้รายวันรายหยัง
ครับ
รายวันรายปีรายหยังใช้กันขาวกันไปนะคะ
อ๋อเราวางแผนใหม่เฮ็ดให้มันมี
ค่ะ
รายได้อยู่ตลอดเป็นช่วงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
โอ้ เอ้า เป็นพื้นที่เท่าใดครับ
ไอ้พื้นที่ทั้งเบิดนั่นสิบไร่ค่ะ แต่ว่าแบ่งเฮ็ดตอนแรกก็สิประมาณสามสี่ไร่
ครับผม
ค่ะ ก็คือเราบัดห่ามันได้ผลแล้วเราก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
โอ้
ตอนนี้นาที่สิบไร่เราจกเฮ็ดเป็นไอ้สวนผสมเบิดจ้ะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เรายังเฮ็ดนาบ่ครับผม
ไอ้ บ่ค่ะ บ่ได้เฮ็ด ก็คือเฮ็ด เฮ็ดอยู่ เฮ็ดนาของแม่ แต่ว่าก็เฮ็ดข้าวกินอยู่ แต่ว่าของ ของเจ้าของนั่นคือเราเฮ็ดเป็นสวนเบิด
อ๋อ ครับ เราเฮ็ด
ค่ะ
แต่ไปกินเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ เฮ็ดนาข้าวพอแต่ได้กิน
อืม บ้านนี้ปลูกอีหยังล่ะครับอยู่นี่เห็นมีหอดทุเรียนบ่ครับผมแม่ครับ
ค่ะ ก็สิมีบักทุเรียน
โอ
มีบัก้สีดา มีหมากไม้เบิดทุกอย่าง บัก
มีทุกอย่างเลย
ค่ะ บักเงาะก็มีมังคุดก็มี
ครับ
แต่ว่าเราก็ปลูกไว้กินต้นอย่างละต้นสองต้น คือหมากหยังที่เราคิดว่าเราอยากนั่น
อืม
เราปลูกไว้เบิดนั่นน่ะค่ะ
ครับเราบ่ต้องซื้อเขา
ค่ะ แม่นค่ะ
ปลาก็มีกินในสา
ค่ะแม่น
โอ้คักแฮงครับ
คือ
เฮ็ดมาห้าปีออกผลผลิตแล้วแม่นบ่ครับแม่ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้อยู่นี่ก็คือนี่คือผลผลิตของเขา
ค่ะนี่คือ
เป็นพันธุ์หยังครับแม่ครับนี่
อันนี้ว่าพวงมณี
อืมพวงมณี
มันบ่
ทุเรียนครับพี่น้อง
ค่ะ
ปลูกยากปลูกง่ายซ้ำได้ล่ะครับแม่ครับเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่เขาคือว่าปลูกยากแต่
<laughs> ไอ้ ก็ใช้ มันก็คันว่ายากมันก็บ่นี่เนาะ แต่ว่าเราก็ใส่ใจมันแหน่เนาะ คันมันก็คือต้นไม้ทั่วไปนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็เบิ่งก็ดูแลเพิ่นคือต้นไม้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่คันเราบ่ดูแลมันก็สิบ่ใหญ่บ่หยังนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้บ้านนี้ได้ยินข่าวอยู่นี่อีแม่ปลูกบ่คือผู้อื่นเด้ให้มันใหญ่เองว่าซั่น
<laughs>
บ่ฉีดยาฉีดหยังกันมาหลอกแมลงเขาเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่น แม่นค่ะ แม่น บ่ได้ค่อยได้ฉีดยา บ่ได้ค่อยอันนี้
อื ม
ก็คือเราใช้ธรรมชาติบำบัดเอา
ครับอยู่นี่ก็คือติดลูกเองบ่ติดลูกเองแล้วก็บ่ได้ใช้
ค่ะ แม่
สารจับบงจับใบอิหยังก็บ่มี
แม่นค่ะ <chuckles>
อินอ่าเคมีก็บ่ใช้
ค่ะ
ใช้แต่น้ำหมักอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเป็นทุเรียนอินทรีย์เนาะครับแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมบัดนี้เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับตอนเฮาปลูกนี่เป็นดินแบบใดครับนี่
เป็น
คือ
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ค่ะ ดินเหนียวก้อนโขลกขะขาวเลยแหละ
ครับเฮาขุดหนองขุดจังหยังจังซี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ จกหนองจกหยังขึ้นมา
ครับเฮาก็ปลูกเลย
ขึ้นมา ค่ะ ก็คือบัดห่าเราก็มาปรุงเอา ใช้น้ำหมัก ใช้หยัง ใช้เฟือง ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยัง อั่น นะค่ะ
ครับโอ้บัดตอนอีแม่ปลูกนี่มีความรู้ทางนี้มาก่อนบ่ครับ
บ่ <chuckles> บ่มี
เอ้า เฮ็ดจั่งใดคือปลูกได้บัดครับแม่
บ่ <laughs> ลองเบิ่งค่ะ ก็คือหมากไม้อย่างอื่นเราปลูกก็คือเราปลูกเราก็เฮ็ดปลูกไปตามคืออย่างหมากไม้อย่างอื่นมันก็สิบ่เป็นหน่วยบ่ ก็คือได้เฮ็ดตามนั่นนะค่ะ
ครับโอ้ย
ค่ะ ก็ได้ลองเบิ่ง
ครับผมเป็นตาเหงือดแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อปลูกแบบลองผิดลองถูก
ค่ะ แม่นแม่นแม่น
อืม
คันมัน มันตายก็ซื้อมาปลูกใหม่ลองเบิ่งเอาอยู่
โอ้ เอาแบบง่ายๆจั่งซั้นเลย
ความความแม่นค่ะ ความพยายามอยู่ไสมัน ความสำเร็จต้องอยู่หม้องหั้นล่ะ แม่คิดจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ผลผลิตเท่าที่เห็นอยู่นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชื่นชม
แม่น แม่นค่ะ
อืมเป็นแล้วเป็นหน่วยมาแล้วจักปีแล้วครับนี่
ไอ้ ปีนี้มันเพิ่งออกปีนี้ ปี ปีแรกสิเป็นอยู่ต้นหนึ่งอยู่ทางพู้น
อืม
ม่วนนี้เพิ่งออกปีแรก
ครับแต่ว่าปีนี้ก็คือส่ำเอิ้นเป็นปีแรกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่นเป็นปีแรก
ออกจากต้นครับแม่
ปีนี้ที่มัน มันออกหลายอยู่แต่ว่ามันบ่จับนอกจากอาจสิเป็นเพราะว่าเราบ่ค่อยใช้เคมีเนาะค่ะเนาะคือปล่อยตามธรรมชาติของมัน
อืม ครับ
แต่ว่ามันก็สิจับอยู่สามสี่ต้นที่มันจับลูกที่ลูกมันติด
อ๋อ โอ้ ส่ำนี่ก็บ่ทนกินแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ไว้กินเองนี่ครับ
ค่ะก็ ก็ ก็ลองเบิ่งว่ามัน มันแพงหลายก็คือลองปลูกเบิ่งว่ามัน
ครับ
ค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ
อืม ปลูกจักต้นบัดครับแม่ครับทั้งเบิดนี่
ไอ้ทั้งเบิดนี่มันสิที่มันม่วนมันออกลูกได้สิประมาณสิบแปดต้น
สิบแปดต้น
แล้ว ค่ะ แต่ว่ามันม่วนน้อยเราก็ปลูกลงไปเรื่อยๆ
อืม เราปลูกเพิ่มมานำ
แม่นค่ะ ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆคือเรารู้ว่ามันเห็นผลแล้วเราก็ได้ลองก็ปลูกเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ
<laughs>
โอ้ เป็นพื้นที่สิบกว่าไร่
ค่ะ
เฮ็ดสวนผสมผสานทั้งเบิดเลย
มัน แม่น มันอาจสิจก
พี่น้องครับ
จกร่องน้อยไปแหน่
อืม
คือ คือช่วงแรกนี่คือเราช่วงที่บักทุเรียนมันบ่ทันได้ผลเราก็ปลูกบักสีดาแซมปลูกกล้วยแซมไปนำนะค่ะ
โอ้ นี่คือ
ก็คือให้มันมีรายได้ของมันก่อนที่
ครับ
เพราะว่าบักทุเรียนมันสิ คันแม่นเราบ่ได้ใช้เคมีหยังก็สี่ปีห้าปีเนาะมันออกเนาะคือเราต้องหารายได้ให้มันได้ก่อน
ครับ
ก็คือปลูกบักสีดาปลูกกล้วยนี่ล่ะค่ะ
ครับ โอ้ ตัวนี้ก็คือผลผลิตระยะสั้น
แม่นค่ะ คือเราต้องหารายได้มาอันนี้ก่อน
ครับ อืม ภายในหนึ่งปีนี่คือมีเห็นรายได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
แม่น บักสีดานี่ปี
โอ้แล้วตัวนี้ก็เป็นทุเรียนต้นคู่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อืม งามแต่ครับแม่ครับ สูตรปุ๋ยมีสูตรหยังแหน่ครับ น้ำหมักเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
ก็สิมีพวกหอยเชอรี่ พวกปลาเน่า พวกปลาแดก พวกหยังเรานี่ล่ะค่ะมา
ครับโอ้ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ค่ะ นี่ก็คือบักหอยที่เพิ่นซากมันที่เพิ่นน้ำมันเพิ่นก็เอามาฉีดมาพ่นอันนี้
ครับ
แต่ว่ามันก็เอาพวกกากพวกหยังมาเทใส่
อืม โอ้ ครับแข็งครับพี่น้องครับ พู้น ฝั่งพู้นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ตัวนี้เราก็ปลูกใหม่แม่นบ่ครับนี่
ใช้
ปลูกเพิ่ม
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ครับ โอ้ งามงามครับพี่น้องครับ งามแฮงเด้อครับนี่ ปลูกแบบคนบ่มีความรู้แม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ แม่นบ่มีหยังบ่ บ่ได้ได้ไปเรียนบ่ได้อันนี้ก็เบิ่งนำอันนี้เอานั่นล่ะค่ะ
ป๊าดเอา YouTube เป็นเป็นเป็นครูบ่ครับ
ศึกษานำช่อง YouTube ช่องอันนี้ นี่ล่ะเป็นครู
ครับ
YouTube เป็นครูค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
แล้วก็ลองผิดลองถูก
ก็ลองผิดลองถูกมา
โอ้ มันก็ตายคือกันแม่นบ่ครับแม่ เราก็ปลูกใหม่แม่นบ่
ตายแม่นค่ะ อย่า
จนได้ผลจั่งซี้
ค่ะ อย่าไปซื้อต้นมันแพง เราคันมันตายแล้วมันเสียดาย <laughs> ซื้อต้น
เอ้าแม่ซื้อต้นจักบาทครับมาปลูกนี่
ต้นละแปดสิบต้นละร้อยกว่าบาทนี่แหละ
เอ้า บ่ครับ
ค่ะ
โอ้
ไปซื้อต้นมันแพงมาคันมันตายก็เสียดายมัน
ครับ เก่งแฮงครับ เก่งแฮงนะครับพู้นมีแต่ต้นงามๆ
ม่วนนี้ก็สิเป็นนี่แหละค่ะก็เฮ็ด มันเรา เราใช้ธรรมชาติบำบัดมัน มันเราบ่ต้องไปเร่งยาเร่งหยังความแข็งแรงของมันก็สิมีเองของมัน
อืม ใบมันจะ
ค่ะ
บ่ค่อยเหลี่ยมเนาะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงแรง
ค่ะแม่น แม่นค่ะ
โอ้
มันก็มีบักนาวมีหยังปลูกแซมไปนำ
ครับ แนวอยู่แนวกินแนวอยากนี่บ่ต้องไปตลาดซื้อเลยเนาะครับมีแต่เอาไปขาย
อันนี้ ค่ะ ค่ะ <laughs>
แม่นบ่ครับแม่
เข้าเข้า เข้าสวนให้มันได้กินเบิดทุกอย่าง
โอ้ เข้าสวนได้กินเบิดทุกอย่างฟังเด้อครับพี่น้องสวนเพิ่นก็งามๆนะครับ
ค่ะ
โอ้นี่ฝนเพิ่งตกใหม่นะครับบรรยากาศดีแฮง บัดนี้การกำจัดหญ้าเนี่ยครับแม่เฮามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับ
ตัดเอา
ตัดเอา
ค่ะ ตัดเราบ่ได้ใช้ยาฉีดบ่ได้อันนี้เดะ
อืม ครับมีงัวมีหยังอยู่บ่ครับ
มีค่ะ
โอ้เฮาก็ตัดไปเลี้ยงงัวเฮา
แม่น แบ่งปันเพื่อนบ้านให้เพิ่นมาตัดเอานำแหน่ พวกเพิ่นอันนี้
ครับ
ช่วยเพิ่นก็ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง เรา อั่น หญ้าเราเพิ่นก็มาตัดไปให้งัว เราก็บ่ได้ เราก็ทำ เรา ไอ้สวนเรานำนะจัดการ
ตัด ครับเป็นการตัดอันหญ้าในสวนเฮาเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บักเขียบก็ปลูก บัดนี้มันก็
โอ
มันก็ได้ผล
้
อั่น ได้กินอยู่เดะ ได้หยังก็ได้ เราปลูกไว้
ปลูกหยังกับอันนี้ดีเบิดเนาะครับเนาะได้ผลผลิตเบิดเลย
ค่ะแม่น
พี่ครับหน่วยงามแฮงเบิ่งติล่ะ
อันนี้บักเขียบ <chuckles>
เป็นอินทรีย์นำเนาะครับแม่นี่
ค่ะ
อุ้ยนี่เบิ่งติครับหน่วยตางามแฮง มีกินทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ นี่มันมันนี่
ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นสวนที่เราปลูกใหม่ ตัวนี้เพิ่งได้สามปี
สามปีสวนเฮ็ดใหม่
ค่ะ แม่น
โอ้นี่ทุเรียนต้นน้อยนี่ก็คือเฮามาลงใหม่เพราะว่ารุ่นใหญ่นี่สิบแปดกว่าต้นนี่มันได้ผลแล้ว
ก็ ค่ะแม่น ค่ะ ค่ะ แม่น
โอ
ก็มัน้ได้ผลแล้วก็เลยลองเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยอีกนะค่ะ ว่า
ครับ
ก็คือเฮ็ดนามันก็บ่ได้คือว่าน่ะ ลงทุนก็ดาย
อืมลงหน้าก็ลงทุนคือการเฮ็ดสวนตัวนี้ก็ลงทุน
ค่าใช้ แม
ก็เล่ยเลือกเอาตัวนี้
น ค่ะแม่นแม่น
ครับ
มัน มันก็ว่ามัน
โอ้
สิคุ้มกว่าเฮ็ดนาแหน่นั่นนะ
ครับ โอ้บัดอินทผลัมคือมาดกกระดอกกระเดี่ยแท้ครับนี่โอ้
<chuckles> ค่ะ ตัวนี้มันพันธุ์
ย
อั่น อิหยังดอกมันสิฝาด ตัวนี้มันจั่งว่าบ่ได้ค่อยอันนี้มัน
อืมเมล็ดบ่ครับดกดีเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่น
ต้องรอให้สุกเต็มที่พุ่นแล้วนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอ้
ก็เฮ็ดนี่ล่ะ ส่วน ส่วนมากนี่สิเป็นบักสีดาเนาะเราปลูกบักสีดาพอได้อันนี้ก่อน
ครับ ขายได้จั่งใดครับบักสีดานี่เป็น
บัก บักสีดานี่เราขาย คันเราไปขายนำอันนี้ ขาย ขายปลีกนี่สิโลละสามสิบ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคันมารับอยู่สวนคันสิบโลขึ้นไปเราขายกิโลละยี่สิบบาท
โอ้ถูกๆเลย
แต่ว่า ค่ะ แม่น ก็คือขายให้คนบ้านเรากิน
หลักๆเขาเป็นบักสีดาเนาะครับตอนนี้
ค่ะ แม่นแม่น ก็คือเป็นบักสีดากับบักทุเรียน
โอ้ ครับผม
ค่ะ
อุ้ยแต่อ่อนซ้อนแฮงครับพี่น้องครับงามแฮง
ก็ปลูกแซมกันไว้
ครับ
ค่ะ
อืม
มัน เราบ่ได้เร่งยา มันบ่ได้อันนี้ มันก็ค่อยค่อยใหญ่ไปตามธรรมชาติของมัน
ครับบัดนี้แม่ครับช่วงหน้าแล้งเด้ครับเฮามีวิธีการบริหารจัดการจั่งใดครับอยู่นี่มันเป็นแห้งแล้งบ่ครับ
บ่ค่ะ มีคลองชลประทานเข้ามา
อืมเฮาใช้น้ำคลองเอา
เราแม่นค่ะ เราก็ใช้กับน้ำคลองชลประทานใช้อันนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้มีฮอดหมากบัดนี้ครับพี่น้อง
ปลูกแซม
มีทุกอย่างอีหลีครับ
ปลูกแซมไว้เบิดคุอย่างอันนี้หมากว่าปลูกไว้
มีฮอดอู่นอนนอนเว้น <laughs> ครับ
ปลูกไว้ก็ แบะก็มี เฮ็ดสวนเมื่อยมาก็เข้าหม้องนี้
ครับโอ้ บ่ต้องย่างขึ้นไปฮอดอั่น
แม่น
ที่พักเลย
แม่นค่ะ
อืม เซา อั่น เมื่อยหม้องใดก็เซาหม้องหั้นเลย
เป็นเจ้านายเจ้าของ
เจ้านายเจ้าของครับ
ค่ะ แม่นแม่นเป็นเจ้านายเจ้าของ
โอ้
เมื่อยก็พัก
แม่ครับเฮ็ดจั่งซี้มีความสุขไคกว่าเฮ็ดนาบ่ครับพ่อ แม่ครับ
มีความสุขค่ะ
อืม ได้เห็นผลผลิตเราออกจั่งซี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเราก็บ่คิดว่าเราสิอันนี้ได้เฮ็ดมาได้หลายปานนี้ดอก ก็คือเราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบัดห่านี้มาเบิ่งว่า เอ้า มันก็งามไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือความพยายามของหมู่เรานั่นล่ะก็
อืม
มีอย่างเดียวน่ะคืออย่าใช้ <laughs> อย่าขี้คร้าน
อืม อย่าขี้คร้านเนาะครับเนาะ
อย่าขี้คร้าน
<laughs> ครับ
มีเวลาว่างก็เฮ็ด บ่มีเวลา อั่น อันนี้เราก็ไปตามอันนี้ล่ะก็บ่ได้อันนี้ละมากมาย
ครับ โอ้ บักนัดก็มีกินเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บ่อึดบ่อยากเลย
ค่ะ
ฝังไว้จั่งซี้ก็ได้กินเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ยามรดน้ำหรือบ่เราใส่ปุ๋ยก็ได้กินนำกันไปเลย
แม่น ก็คือมันเกื้อกันนั่นนะค่ะ ก็คือใส่ปุ๋ยบักทุเรียน ใส่ฝุ่นบักนัดก็ได้กินนำ
ครับ อืม เป็นการบริหารจัดการหม้องเดียวจบ <chuckles> ง่ายง่ายเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ปลูกปลูก ปลูก ปลูกทุกอย่างที่เราอันนี้ ในน้ำก็นี่ก็ปล่อยปลาปล่อยหยังหอยก็เนาะอันนี้
ครับโอ้
ค่ะ
ในคลองก็ อ่า เว้าถึงคลองนี่เราขุดลึกส่ำใดครับ แม่ครับ
ไอ้ตัวนั้นสิเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
ค่ะ
โอ้ เลี้ยงปลากินพืชบ่ครับ
ค่ะ แม่นแม่นก็ปล่อยตามธรรมชาติ
อืม ครับ บ่ซีเรียสเนาะครับ
ค่ะ บ่ บ่
อืม โอ้ ดีแรงครับพี่น้องครับ บัดนี้ในการเฮ็ดสวนผสมผสานจั่งซี้ อุปสรรคที่เราพบเจอมีหยังแหน่ครับแม่
มันก็บ่ค่อยอันนี้นะ ก็พวกแมลงนี่แหละ แต่ว่าเราก็บ่ค่อยได้อันนี้ แมลงคันเราก็ใช้พวกน้ำหมักใช้หยังเอานี่นะ มัน
ครับ
บ่ อุปสรรคก็บ่ค่อยมีดอก
อาจสิบ่ได้ผลเต็มร้อยแต่ก็ช่วยได้หลาย
ค่ะแม่นคือ คือเราบ่ได้คาดหวังกับอิหยังมากมาย บ่ได้คาดหวังว่าเราสิได้หยังเต็มที่
ครับ
นั่นนะค่ะ
อืม
ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป คันไปคาดหวังแล้วคันมันบ่ได้แล้วเราก็สิ
เสียความรู้สึกเนาะครับเนาะ
เมื่อย เมื่อยท้อ
ครับ
ค่ะ
โอ้
เราก็ค่อยเฮ็ดค่อยนี่มันก็ได้ผลของมันเองดอก
ครับ
ค่ะ ถ้าไปคาดหวังสิเอาได้หลายน่ะมันก็
ฝะ อืม บักสีดาฝรั่งนี่ครับ แม่ครับ ลงจักต้นครับ
ไอ้ อยู่นี่ประมาณสามร้อย เริ่ม เริ่มแรกสิมีอยู่ต้นหนึ่ง
เอ้า ต้นเดียวเท่านั้น
แม่น
ครับ
ต้นหนึ่ง บัดห่านี่ไปอบรมมา บัดห่ามันเมื่อห้าปีก่อนเนาะบัดห่าแม่มาชิมเบิ่งว่า
ครับ
เออ มันก็พอกินแต่บ่รู้ซ้ำดอกว่ามันเป็นพันธุ์หยัง
อา
เราก็เลย บัดห่านี่มันพอกินแล้ว เรารู้ว่ามันแซ่บแล้ว เราก็เลยตอนกิ่งปลูกมาเรื่อยเรื่อย
โอ้ จากบักสีดาต้นเดียว
แม่นค่ะ
มาเป็นบักสีดาเป็นหลักร้อยต้นนี่
แม่นค่ะ
ป๊าด เป็นร้อยร้อยต้น แล้วก็สร้างเงินให้เรา
ค่ะ
ปัจจุบันนี่อยู่ได้ก็ญ้อนบักสีดา
แม่นค่ะ
โอ้ เดือนหนึ่งตกเท่าใดครับแม่
ก็คือ ก็คันเว้าเน้นเน้นก็ คันมันก็บ่ได้แม่น เอ่อ ตายตัวเนาะก็มื้อละสามร้อยก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยมันก็แล้วแต่มื้อ
ครับ อืม
เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยตกประมาณหมื่นกว่าบาทก็
ครับ ก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
โอ้ นี่คือขนาดพืชระยะสั้น
ค่ะ พืชระยะสั้นค่ะ
ครับแค่ระยะภายในหนึ่งปี
แม่น
เห็นผล
ค่ะ
บัดนี้บ่ทันได้รวมระยะยาวก็จะมีพวกบ่ว่าสิเป็นเสริมๆกันมาก็
ค่ะ
เทิงบักพร้าวเทิงทุเรียนแล้วก็
ค่ะ เป็นพวกกล้วยพวกหยังแต่กี้มันสิเป็นกล้วยหอมกล้วยหยัง
เออ ครับ
บัดห่านี้บักทุเรียนใหญ่แล้วกล้วยหอมมันก็อันนี้ แต่ว่าเราลงไปปลูกที่อยู่โคกโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ
อืมเรา อ๋อเราก็เลยเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะแม่น
โอ
ก็เล้ยอันนี้ก่อน แต่กี้อยู่หั้นก็มีต้นบักพร้าวแต่ว่าก็ตัดทิ้ง
ครับ ครับ อ่า
<laughs>
บัดนี้แม่ครับเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ครับ ในการเฮ็ด เอ่อ เกษตรสวนผสมผสานจั่งซี้ครับ อ่ามันดีจั่งใดล่ะข้อเสียมันมีอิหยังแหน่ครับสำหรับอีแม่ได้พบเจอในการฟันฝ่าอุปสรรคมานี่ครับแม่ครับ
จ้ะ ค่ะ อั่น ก็คือสวนอันนี้เนาะค่ะเนาะ คันสิเว้าถึงมัน มันดีมันก็ดี อั่น ค่ะ คือตอนนั้นเฮ็ดนามันก็ เว้าเฮ็ดเรื่องเฮ็ดนามันก็ต้นทุนสูงคือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือเฮ็ดเกษตรสวนผสมผสานนี่คือเรา ส่ำเรามีตลาดอยู่ในบ้านเรา
ครับ อืม
<chuckles> เราปลูกทุกอย่างเราก็ได้กินเบิดทุกอย่าง เราก็ลดรายใช้รายจ่ายเราลงได้
ครับ โอ้ บ่น้อยเดะเนาะครับเนาะแม่เนาะ
เนาะค่ะแม่นค่ะ
ถ้าคิดต่อปีนี่
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็คือเราใช้ความ อั่น ขยันแหน่น่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ อืม
มันก็ มันก็ดี เว้าถึงมันก็ดีไคกว่าที่เราเฮ็ดนา เพราะว่ามันรายได้มันเราเข้าเราตลอด
โอ้ปัจจุบันนี่เข้าตลอด
เนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดนาคือเข้า
แม่นค่ะ เข้าปีละเทื่อสองหรือสองเทื่อคันนาปรังเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ปีละเทื่อ ครับ อืม
ต้นทุนก็หลาย ยาฆ่าหญ้าแหน่
เออ
ไอ้ค่ารถค่าเกี่ยวค่าหยังแหน่ แต่ว่านี่เราก็คือหญ้าเราก็ตัดเอาเองคือว่านั่นล่ะก็คือใช้อันนี้
ครับ
มัน มันดีกว่า มันดีกว่าเฮ็ดนาว่าซั้นเถาะ
ดีจนบ่มีคำสิอธิบายเลย <laughs>
<chuckles> ค่ะดี ดีกว่ามีคำที่สิอธิบาย ดัง
ครับ อืมต้องลองเฮ็ดเองต้องประสบเองเนาะครับแม่เนาะว่าการลงมือทำนี่มันมีความสุขส่ำใด
ค่ะ แม่น ค่ะ
แล้วมันได้ผลผลิตส่ำใด
แม่น ค่ะ ก็ แล้วก็บ่ต้องว่าสิไปเฮ็ดหลายเฮ็ดหลวงเฮ็ดหลาย
อืม
คือเราลองเบิ่งจักงานจักไร่จักหยังก่อนนะค่ะ
ครับ ของอีแม่นี่ก็เริ่มจากน้อยน้อยก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ ก็คือเริ่มแค่นี้จากนี้ไปนี่
อื ม ครับบ่หลายเด้อครับพี่น้อง
ประมาณสามไร่หรือสี่ไร่
พอมันได้ผลเราก็ขยับขยายออกไป
นะคะ แม่นค่ะ แม่น
ครับ
คันเราสิไปลงเทื่อเดียวโลด อย่าไปเห็นเพิ่นได้หลาย อยาก อยากได้หลายคือเพิ่นไปพรวดพราดเทื่อเดียวโลด มันก็ปัญหามันบ่ได้มาก็สิท้อเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับบัดห่ามันพลาดเนาะแม่เนาะ
แม่น เราก็ค่อยค่อยเรียนรู้ไป
ครับ โอ้ ดีเด้อครับเด้อพี่น้อง
เนาะค่ะเนาะ
อ่ะ นี่ก็เป็นอีกสวนตัวอย่างเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามนะครับ อ่า ขอบคุณแม่ครับผม
ค่ะ
อ่าพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ